สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราวิวเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ล่าสุดมีการยืนยันว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกอนซาโล่ รามอส กองหน้าตัวเก่งของเบนฟิก้า ทีมดังในศึกลาลิก้านอร์ทของโปรตุเกส ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์โดยรายงานดังกล่าวมาจากเว็บไซต์ Give m a Sport ที่ได้ระบุเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่ทีมปีศาจแดงให้ความสนใจดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ เนื่องมาจากพวกเขาต้องการดึงตัวเข้ามาแทนที่คริสเตียโน โรนัลโดที่มีข่าวต้องการย้ายทีมมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวพยายามมองหาดาวรุ่งคนใหม่เข้ามาทดแทนคริสเตียโน โรนัลโดอยู่เป็นระยะเนื่องจากสัญญาของโรนัลโดกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดมีชื่อของรามอสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รายงานระบุว่า รามอสถือเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าที่มีความกระหายในการสร้างชื่อให้กับตัวเอง แต่ต้องมีค่าตัวที่ไม่สูงเกินไป ซึ่งดาวเตะเบนฟิก้าถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับพวกเขา ปัจจุบันสถานการณ์ของทีมเอริกเทนฮากกำลังเป็นไปได้สวย โดยพวกเขาคว้าชัยชนะได้ สี่ เกมหลังสุดพรีเมียร์ลีก ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ